คุณผู้ชมคะในขณะนี้นะคะบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นในภาคของยานยนต์เองหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เองเช่น Toyota Honda Nissan แล้วก็ Panasonic ก็ได้ลดขนาดการผลิตหรือไม่ก็ปิดโรงงานในประเทศจีนไปแล้วนะคะในขณะที่หน่วยงานของจีนบางหน่วยก็ไม่ค่อยที่จะอำนวยการเข้ามาลงทุนให้กับนักลงทุนญี่ปุ่นสักเท่าไหร่ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลค่ะที่นักลงทุนก็จะต้องเริ่มมองหาประเทศอื่นๆที่จะมาเป็นฐานการผลิตเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มองเห็นได้แล้วว่าตอนนี้การที่รวมฐานการผลิตไว้อยู่ในประเทศประเทศเดียวเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีแต่อย่างใด
ค่ะซึ่งจริงแล้วจีนกับญี่ปุ่นเขาเป็นคู่ค้าสำคัญเป็น partner ในทางการลงทุนมานานมากแล้วนะคะคุณจรวีคุณผู้ชมแต่ว่านักลงทุนญี่ปุ่นตอนนี้น่าจะเล็งการเปิดโรงงานหรือฐานการผลิตรถยนต์รวมถึงอุตสาหกรรมจำพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของอาเซียนของเรานะคะซึ่ง
ค่ะ
หนึ่งในประเทศที่นักลงทุนญี่ปุ่นก็จับจ้องกันอยู่นะคะคือเวียดนามนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วประเทศเวียดนามก็เป็นโอกาสทองนะคะตอนนี้กับของรัฐบาลเวียดนามที่จะดึงดูดนักลงทุนญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเวียดนามยังมีจุดบอดหลายอย่างค่ะที่จะไม่สามารถอาจจะไม่สามารถนะคะเอื้ออำนวยถึงอุตสาหกรรมพวกไฮเทคได้ค่ะ
แล้วก็ในขณะนี้นายเดวิดฮอลล็อกนะคะซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัท Intertech เป็นบริษัทรับให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจของเอ่อประเทศอังกฤษนะคะบอกกับเวียดนามนิวส์ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยญี่ปุ่นมองหาประเทศที่จะเป็นประเทศทางเลือกในการเข้ามาลงทุนเนี่ยมานานมากแล้วก่อนที่จะมีปัญหาข้อพิพาทในทะเลจีนตะวันออกเสียอีกเพราะว่ารายได้นะคะที่ทำในประเทศจีนลดลงเนื่องจากค่าแรงสูงขึ้นค่าเช่าโรงงานก็สูงขึ้นรวมกับเงินเฟ้อในประเทศจีนที่ที่เพิ่มขึ้นซึ่งปัจจัยเหล่านี้ทั้งสิ้นนะคะก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มมองหาที่อื่นซึ่งรายได้เนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งรายได้ที่มาจากตอนใต้ของจีนเนี่ยจากร้อยละยี่สิบห้าเดี๋ยวนี้โดยเฉลี่ยแล้วเหลือเพียงร้อยละห้านะคะนักลงทุนจึงต้องหันไปหาที่อื่นที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่านี้ค่ะ
ซึ่งมีรายงานออกมานะคะคุณผู้ชมว่าเวียดนามนะคะอันนี้คือความเป็นไปได้ว่าเวียดนามมีค่าแรงต่ำกว่าจีนจีนทางตอนใต้นะคะนี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่นักลงทุนญี่ปุ่นอาจจะมองเวียดนามเป็นแหล่งศูนย์กลางการผลิตนะคะถัดจากจีนลงมาแล้วก็เวียดนามเองนะคะมีชายฝั่งคือเป็นประเทศภูมิศาสตร์ที่มีชายฝั่งตลอดแนวของทั้งประเทศเลยนะคะทำให้ประหยัดในค่าขนส่งด้วยแต่ว่านายเดวิดเองก็บอกว่าการลงทุนส่วนมากค่ะก็จะไหลไปที่อุตสาหกรรมที่จะพึ่งพาแรงงานเป็นหลักๆนะคะเช่นโรงงานทำผ้าทำเฟอร์นิเจอร์สิ่งทอต่างๆโดยไม่ได้มีกระแสของการลงทุนการผลิตในอุตสาหกรรมพวกไฮเทคอิเล็กทรอนิกส์หรือยานยนต์เลยอะค่ะ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าเวียดนามเนี่ยไม่น่าจะเป็นอยู่ในประเทศที่จะเข้าข่าย การพิจารณาของญี่ปุ่นที่จะเข้ามาลงทุนนะคะเพราะว่า นโยบายเนี่ยไม่เอื้ออำนวยแล้วก็แรงงานขาดแคลนแล้วก็ระบบสาธารณูปโภคก็ยังไม่พัฒนาซึ่งนายโงวันจูนะคะรองผู้อำนวยการกรมอุตสาหกรรมหนักก็ยอมรับว่าเวียดนามเนี่ยมีปัญหาเรื่องนโยบายการลงทุนที่ไม่ค่อยจะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติสักเท่าไหร่ค่ะ
และญี่ปุ่นเองนะคะก็อาจจะต้องพบกับอารมณ์แบบชะงักนะคะนักลงทุนญี่ปุ่นเพราะว่าการมาลงทุนที่เวียดนามเนี่ยบางทีแล้วกระบวนการต่างๆนะคะมีความซับซ้อนมากมายแล้วก็พวกนโยบายที่ไม่นิ่งระบบราชการที่ล่าช้ายกตัวอย่างในอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะผู้ผลิตมักจะต้องแบบว่ามีการบ่นนะคะเกี่ยวกับการเปลี่ยนนโยบายการทำธุรกิจต่างชาติที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลาโดยทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะวางวางแผนธุรกิจระยะยาวที่นิ่งๆได้นะคะซึ่งทางนายฮิเดโอะนาอิตะจากธนาคารเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศทางญี่ปุ่นหรือ เจ บิก ก็บอกว่าระบบสาธารณูปโภคของเวียดนามเนี่ยแย่ยิ่งกว่าไทยซะอีกนะคะอันนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้แล้วก็อินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียถ้าเทียบกันแล้วคือเวียดนามยังคงแย่อยู่มันทำให้ยากที่เวียดนามจะกอบโกยพวกต้นทุนนะคะการลงทุนแล้วก็เรื่องปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะคือเป็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีการพัฒนาไปในสู่ทางที่ดีขึ้นนะคะซึ่งอาจจะทำให้บรรยากาศในการลงทุนเนี่ยไม่ดีค่ะ
และเนื่องด้วยเหตุผลและปัจจัยเหล่านี้นะคะก็ทำให้มักเป็นเหตุผลหลักนะคะที่ทำให้นักลงทุนญี่ปุ่นต้องพยายามหนีห่างออกจากเวียดนามค่ะโดยหลักมีแค่ประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ในขณะนี้นะคะที่น่าจะตกเป็นประเทศในการตัดสินใจต้นๆเพราะว่าสามประเทศนี้มีทุกอย่างที่นักลงทุนของญี่ปุ่นต้องการค่ะแล้วก็หาระบบรองรับอุตสาหกรรมและกำลังจากแรงงานได้ง่ายด้วย
เรามาดูกันที่พม่ากันบ้างค่ะในเมื่อตอนนี้นะคะรถซูซูกิค่ะบริษัทซูซูกิมอเตอร์ก็เล็งที่จะไปเปิดฐานโรงงานผลิตในเขตเศรษฐกิจที่ลาวานะคะในพม่าที่คิดว่าน่าจะสร้างเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะเป็นปีแรกแห่งการเป็นประชาคมอาเซียนโดยสมบูรณ์ด้วยนะคะซึ่งตัวเขตเศรษฐกิจที่ลาวาอยู่ถัดจากกรุงย่างกุ้งเมืองหลวงเก่าไปทางใต้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะซึ่งล่าสุดทางหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นนะคะอาซาฮิชิมบุนก็บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนเงินทุนให้กับพม่าที่จะลงทุนในเขตเศรษฐกิจทีลาวานี้โดยเฉพาะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนส่วนหลักนะคะมาจากธนาคารโลกที่จะประกาศให้เงินลงทุนเพิ่มขึ้นอีกพร้อมกับการที่นักลงทุนญี่ปุ่นก็เข้าไปในเขตเศรษฐกิจทีลาวานี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ถ้าคิดถึงตัวเลขในการผลิตแบบเต็มกำลังของทิลาวาแล้วนะคะก็จะสามารถผลิตรถยนต์ได้ สองหมื่น ถึง สามหมื่น คันต่อปีนะคะนี่คือเป็นตัวเลขที่คาดการณ์กันไว้นะคะแล้วก็จะสามารถนับเป็นหนึ่งในศูนย์อุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งซึ่งซูกิเนี่ยวางแผนว่าจะเปิดโรงงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้และตั้งบริษัทลูกขึ้นมาใหม่ซึ่งในพม่าเนี่ยโดยในช่วงแรกก็จะผลิตรถประมาณปีปีละพันกว่าคันค่ะ
จริงๆแล้วนะคะเหตุผลที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นแตกร้าวร้าวฉานนะคะก็คือเรื่องข้อพิพาทในเกาะเตียวยูหรือที่ญี่ปุ่นบอกว่าอันนี้แหละเป็นเกาะของเขาแต่มันชื่อว่าเกาะเซนกากุก็คือเกาะเดียวกันนะคะแต่เรียกคนละอย่างกับประเทศอย่างญี่ปุ่นกับจีนนะคะเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองอันดับสามของโลกก็ความสัมพันธ์ก็ร้าวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
ทีนี้เรามาดูตัวเลขของยอดการขายของรถญี่ปุ่นในประเทศจีนกันบ้างนะคะ โดยยอดขายของ โตโยต้า และ Honda เนี่ยดิ่งตัวลงอย่างมากในจีน เพราะว่าเจอกระแสชาตินิยม แล้วก็ไม่ยอมรับการซื้อหมู่เกาะของญี่ปุ่นนะคะ เมื่อเดือนกันยายน ซึ่งเราจะมาดูกันในเดือนกันยายนเนี่ยยอดขายของ โตโยต้า ลดฮวบไป สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดือนเดียวกันในปีที่แล้ว แล้วยอดที่ขายอยู่ประมาณ แปด แปดหมื่น กว่าคัน ปีนี้ก็ขายได้แค่ ห้าหมื่น กว่าคันในจีนนะคะ ส่วน Honda ลดลงไป สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Mitsubishi ลดลง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ Mazda สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ปัญหาจะซาลงไปบ้างแล้ว แต่ในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าการจะฉุดตัวเลขการขายรถยนต์ของยี่ห้อในญี่ปุ่นในจีนเนี่ย ขณะนี้ต้องใช้แรงกระตุ้นอย่างมากค่ะ
เจ พี Morgan นะคะก็ไปสำรวจมาค่ะว่าพบว่าการส่งออกยานยนต์จากญี่ปุ่นไปจีนมีแนวโน้มที่จะตกไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณผู้ชมในช่วงเดือนตุลาจนถึงธันวาคมค่ะแล้วก็การส่งออกชิ้นส่วนก็จะตกไปที่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มองว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ต่างจากอุตสาหกรรมสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ในขณะที่รถยนต์นะคะยี่ห้อฮุนไดของเกาหลีใต้ยอดขายกลับเพิ่มขึ้นค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
และถ้าจะมองว่าการที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปมองหาทำเลในการสร้างฐานการผลิตในประเทศอื่นๆเนี่ยแล้วมันจะสามารถเทียบเท่ากับการผลิตที่มีอยู่ในประเทศจีนได้ไหมหรือว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
ฝ่ายใดจะเสียเปรียบหรือได้เปรียบเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปค่ะคุณพัชรังแล้วก็เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยญี่ปุ่นมีบริษัทวิสาหกิจในจีนมากกว่า
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน บริษัทนะคะแต่ว่าเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้วก็ญี่ปุ่นก็ยังเป็นคู่ค้าอันดับสองของจีนรองจากสหรัฐแต่การชะลอการส่งออกระหว่างสองประเทศเนี่ยไม่ได้กระทบเฉพาะจีนหรือญี่ปุ่นแต่ก็สามารถที่จะไปกระทบกับภูมิภาคเอเชียได้ด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งปัญหาข้อพิพาททางพื้นที่ในทะเลตะวันออกอันนี้นะคะทำให้ไม่มีการพิจารณาการตั้งเขตการค้าเสรีกับจีนญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ที่จริงๆแล้วอาจจะมีโครงการที่ทำกันมานานแล้วนะคะคิดว่าน่าจะมีร่วมกันซึ่งถ้ายังไม่มีการดำเนินการเคลื่อนไหวใดๆก็จะทำให้ภูมิภาคเอเชียเสียหายนะคะคุณผู้ชมคุณจรวีซึ่งข้าราชการระดับสูงของทั้งสองประเทศก็พยายามที่จะกลับมาที่โต๊ะเจรจาค่ะแต่ว่าคำแถลงการจากทั้งระดับผู้นำจีนแล้วก็ผู้นำญี่ปุ่นเนี่ยยังมีท่าทีแข็งขันกันมาก
ค่ะ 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 ค่ะซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าก็จะมีข่าวเป็นระยะระยะเกี่ยวกับผู้นำของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ